สวัสดีครับทุกคน Level Up Page นะครับ พบกับ Kunio ย้อนยุคนะฮะ Downtown Special นะครับ ผมจะบอกกับทุกคนว่าเมื่อวานเนี่ยมันใกล้จะจบแล้วนะฮะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย เราแค่จัดการไอ้ตัวเนี้ยตัวสุดท้ายแล้วนะครับ แหมเมื่อวานก็ มันง่วงสุดๆนะฮะ ก็เลยว่า พักก่อนนะฮะ มา นี่ก็คือเจอกับ คู่ต่อสู้สุดท้ายแล้วฮะ ที่เป็นชุดสีส้มเนี่ยฮะ สีส้มสีน้ำตาลเนี่ยนะฮะ อ๋อแล้วบันโซ อาจารย์เราไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น หัวหน้าเรา มา จัดการไอ้ตัวข้างบนก่อนนะฮะ ตับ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  กระโดดทำไมล่ะเฮ้ย มา เฮ้ยหยิบ หยิบ ตีไปตีไป ตีไป ถังน้ำอันนี้ ของดีถังน้ำของดี ซ้ำซ้ำซ้ำ อ้าวแหมนึกว่าเจอบอสแล้ว มีท่าพิเศษเยอะแยะมากมาย จับเวียงอีกต่างหาก หยิบถังน้ำดีกว่าหยิบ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  เอ้ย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  หยิบถังน้ำไปโดน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บแม่เมื่อวานก็อีกนิดเดียวนะ เจอชุดนี้แหละน่าจะชุดสุดท้ายแล้วนะครับ เฮ้ยยังไม่เจอบอสแฮะ โอ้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  โอ้ย ทำอะไรวะนะ โอ้ทำไมเรากระโดดสูงจัง <laughs> มีวิชานะนี่ครับผม เนี่ยนะเดี๋ยวดูเทค วิชาเยอะเลยนะครับ เพียบ เดี๋ยวนะต้องลงไปข้างล่างเลยใช่ไหม มันขี่หัวเรา นี่ไงบอส นี่แหละไอตัวนี้แหละจุกรูเหรอ อาซาจิ อุ้ยโอ้มันมี พลังจิตด้วยเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เก่งกันนะเนี่ย ถีบถังน้ำถีบถังน้ำ เฮ้ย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  เราต้องจัดการในตัวพลังจิตก่อนใช่ไหม ตายแล้วไอ้ตัวพลังจิต เก็บตังค์ ต่อยอย่างเดียว ซ้ำซ้ำซ้ำ บอสนี่ก็เก่งนะเนี่ยการเก่งกันนะเนี่ย โอ๊ย อึดว่ะ เตะ Double Dragon Double Dragon มา ตายแล้วนะฮะ ที่ผมอัดคลิปไว้ก็คือ ขี้เกียจไลฟ์ครับไลฟ์นี่น่าทางจะแป๊บเดียวนะฮะ <laughs> แป๊บเดียวก็ไม่ต้องไลฟ์ดีกว่า นี่มา สุดท้ายแล้วนะฮะ ปึ๊บ นี่ ผู้เฒ่าเล่าเรื่องราวนะฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด DN นะครับ ผู้เฒ่าหรือกบนะ Good job บันโซ บันโซบอกนะฮะ You save the day ก็ ช่วยปราบลาวร้าย เราจะสร้างครอบครัวที่สงบสุขไปด้วยกันใช่ไหม มันก็เป็นครอบครัวใหญ่นะฮะ บันโซอ้อนวอนเรานะครับ ว่าให้อยู่เป็นครอบครัวใหญ่อยู่เป็นพวกกันนะฮะโอเคเกรด ต่อไปเราก็จะมี แต่ความสงบสุข ที่ยิ่งใหญ่นะครับ เรามาเฉลิมฉลองกัน ก็จบแล้วนะครับสำหรับเกม Downtown Special นะครับ หรือว่าคุนิโอย้อนยุคนะฮะ เป็นไงฮะ จริงๆอ่ะอีกนิดเดียวจะจบแล้วครับแป๊บเดียว จัดการตัวสุดท้ายเมื่อกี้นี่นะฮะ แล้วก็เข้ามาที่สำนักหัวหน้าของเรานะฮะ มาสรุปเรื่องราวกันอีกทีนึง นี่จบแล้วอันนี้เป็น คณะผู้ทำเกมนะฮะ คณะอะไรนะ Special Thanks จริงภาคนี้สนุกมากเลยนะ เล่น2คนเนี่ย ก็คือไปเรื่อยๆตามเนื้อเรื่องนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเยอะนะครับ เก็บตังค์แล้วก็ ซื้อกระบวนท่าต่างๆนะครับ มีร้านลับอยู่มากมายนะครับ มี English version staff ด้วยฮะ Translator นี่ Friday นี่จบไปแล้วมา ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ โอเค แล้วก็โปรดติดตามเกมต่อไปของเพจ Level Up นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ